สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงกันต่อนะคะ ใน playlist เรื่องการปรับปรุงพันธุ์ข้าวไทยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวพันธุ์หอมนาคา ความสำคัญของงานวิจัย ข้าวเหนียวพันธุ์หอมนาคาได้จากการผสมข้าวสายพันธุ์ RGD 10033-77-MS22 เป็นสายพันธุ์แม่ และข้าวสายพันธุ์ RGD 11169-MS8-5 เป็นสายพันธุ์พ่อที่ห้องปฏิบัติการค้นหาและใช้ประโยชน์ยีนข้าว ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐม เมื่อปี 2556 จนได้ลูกผสมชั่วที่ 1 แล้วคัดเลือกลักษณะไม่ไวต่อช่วงแสง ลักษณะทรงต้นที่ให้ผลผลิตดี การติดเมล็ดดี รูปร่างเมล็ดเรียวยาว และลักษณะข้าวเหนียวโดยวิธีสืบประวัติ ร่วมกับการใช้เครื่องหมายโมเลกุล ช่วยในการคัดเลือก จากนั้นทำการปลูกทดสอบในแปลงเกษตรกร ณ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงราย โดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เมื่อปี 2562 จนคัดเลือกได้ข้าวเหนียวพันธุ์หอมนาคา ซึ่งมีลักษณะขาวเหนียวกลิ่นหอม นุ่มเหนียวเมื่อหุงสุก ทนน้ำท่วมฉับพลัน ต้านทานโรคไหม้ ต้านทานโรคขอบใบแห้ง ลำต้นแข็งแรง ไม่หักล้มง่าย ต้นสูงปานกลาง ให้ผลผลิตสูงเฉลี่ย 930 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะคะ ชนิด ชื่อไทย ข้าว ชื่อวิทยาศาสตร์ Oryza sativa L วงศ์ Poaceae ประเภท พืชล้มลุก ข้าวเหนียวไม่ไวต่อช่วงแสง ต้นนะคะ กอตั้ง ลำต้นมีความแข็งแรง ไม่หักล้มง่าย ความสูงของต้นวัดถึงปลายรวง 126 เซนติเมตร ปล้องสีเหลืองอ่อน เส้นผ่านศูนย์กลางลำต้น 5 มิลลิเมตรค่ะ ใบนะคะ ใบเดี่ยวรูปแถบกว้าง 1.8 เซนติเมตร ยาว 43.0 เซนติเมตร ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ แผ่นใบมีขน กาบใบสีเขียว ลิ้นใบสีขาว ปลายแยกสองแฉก ยาว 10 มิลลิเมตร หูใบสีเขียวอ่อน ข้อต่อใบสีเขียวอ่อน ใบสีเขียว มุมใบธง ทำมุม 45 องศากับแนวดิ่ง กว้าง 1.2 เซนติเมตร ยาว 27.4 เซนติเมตร ใบแก่ช้า ดอก ช่อดอก ช่อดอกแบบช่อแยกแขนง panicle จำนวนรวงต่อกอ 12 รวง การแตกระแง้ปานกลาง คอรวงสั้น กลีบรองดอก สีฟาง ยอดเกสรเพศเมียสีขาว ความยาวของรวงระยะเก็บเกี่ยว 23 เซนติเมตร จำนวนเมล็ดต่อรวง 163 เมล็ด การติดเมล็ด 80.47% ผลหรือเมล็ดนะคะ น้ำหนักข้าวเปลือก 1,000 เมล็ด 29.5 กรัม เปลือกเมล็ดสีฟาง ขนสั้น เมล็ดไม่มีหาง ปลายสีฟาง เมล็ดข้าวเปลือกยาว 10.19 มิลลิเมตร กว้าง 2.39 มิลลิเมตร หนา 1.95 มิลลิเมตรค่ะ ลักษณะอื่นนะคะ ปริมาณอะมิโลส 6.27% ค่าการสลายตัวในด่าง 1.7% KOH เท่ากับ 6.0 นะคะ ค่าความคงตัวแป้งสุก 131 มิลลิเมตร ค่าความหอมเท่ากับ 2.31 ppm ค่ะ ลักษณะเด่นพิเศษนะคะ ทนน้ำท่วมฉับพลัน ต้านทานโรคไหม้ ต้านทานโรคขอบใบแห้ง ลำต้นแข็งแรง ไม่หักล้มง่าย ต้นสูงปานกลาง ให้ผลผลิตสูงเฉลี่ย 930 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลติดต่อนะคะ ศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติไบโอเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ NSTDA นะคะ นี่ก็จะเป็นอีเมลและเบอร์โทรนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ playlist การปรับปรุงพันธุ์ข้าวไทยนะคะ ค่ะ playlist หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็รอติดตามรับฟังรับชมกันได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมจนจบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะและเรื่องหน้าก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องข้าวกันอีกนะคะ แต่ก็จะเป็นการเจาะลึกลงไปกว่านี้นะคะ playlist นี้ก็จะเป็นการยกตัวอย่างพันธุ์ข้าวเด่นๆนะคะ ให้ได้รับฟังกันนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ